พาย SUP board มากลางแม่น้ำเลยนะคะ เช้านี้อากาศดีมากนะคะ เป็นวันเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ SUPstation Thailand นะคะ เป็นที่ที่นุ่นชอบมามากๆเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ เริ่มต้นวันใหม่นะคะ ด้วยการพามาพาย SUP board ที่ SUPstation Thailand นะคะ SUP board คืออะไรนะคะ SUP เนี่ยย่อมาจาก SUP นะคะ ย่อมาจาก Stand Up Paddle Board นะคะ ก็คือการพายเรือแบบยืนนะคะ เดี๋ยวพาให้ไปดูใกล้ๆนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้จ้ะ มุมนี้สวยมากเลยทุกคน นี่นะคะ ชอบมากนะคะ เป็นอะไรที่ slow life มากเลยนะคะ ชอบมาพายเรือเล่นที่นี่ตรงแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเรามาถึงที่นี่นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องลงทะเบียนตรงนี้ก่อนนะคะ นี่เลย สำหรับใครที่ไม่มีบอร์ดมานะคะ ก็คือ มีเช่าบอร์ดนะคะ 500 บาท ลงน้ำได้ 2 ชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็ต้องลงทะเบียนตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือการลงทะเบียนเพื่อที่ว่า ข้าพเจ้าจะดูแล SUP board ไม้พายให้ทางบริษัทนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้สูญหาย ไม่ทำให้เสียหายต่ออุปกรณ์ในระยะเวลาเช่านะคะ แล้วก็ถ้าใครมีบอร์ดเป็นของตัวเองนะคะ ก็จะเสีย 300 บาทนะคะ ค่าธรรมเนียม มาเล่นที่นี่นะคะ นี่ บอร์ดก็จะมีหลายประเภทนะคะ มี racing board แล้วก็มี surfboard นะคะ แล้วก็มีบอร์ดโยคะนะจ๊ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ และนี่คือไม้พายของเขานะคะ ไม้พาย และอุปกรณ์ safety นะคะ ก็จะมี vest คนที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ ก็จะมีเสื้อชูชีพให้ใส่ด้วยนะคะ และไอ้ตัวนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราให้ดูอุปกรณ์ของมันที่ safety อีกตัวหนึ่งก็คือที่รัดข้อเท้านะคะ นี่ค่ะ เวลาใครลงไปนะคะ ต้องใส่อันนี้ด้วย เพราะว่าเผื่อแบบพลัดตกลงน้ำนะคะ ก็จะไม่ทำให้ตัวเราห่างจากบอร์ดนะคะ ก่อนลงน้ำนะคะ เราต้องเอา tag ชื่อเรานะคะ ใส่ไว้ตรงนี้ก่อน เพื่อที่ว่าเจ้าหน้าที่จะได้รู้ว่ามีใครลงน้ำบ้างนะคะ โห อยากเล่นอันเนี้ย นี่นะคะ เวลาเราจะลงไปแม่น้ำนะคะ ก็ต้องเดินมาตรงนี้ นี่ค่ะ เช้านี้อากาศดีมากนะคะ แล้วก็เริ่มมีคนมา เล่นเจ็ตสกีกันแล้วนะคะ อากาศดีมาก อยากให้ดูบรรยากาศที่นี่นะคะว่ามันฟินขนาดไหน <laughs> ดูโหย บรรยากาศดีมากทุกคนดูสิ เนี่ย ถ้าใครมาเล่น SUP board ที่นี่นะคะ แนะนำให้มาตอนเช้านะคะ เช้าๆเลยคือจะอากาศดีมากนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นช่วงเย็นช่วงพระอาทิตย์ตกดินก็จะโรแมนติกไปอีกแบบนึงนะคะ ฟินมาก ถึงแม้ว่าช่วงนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่เราต้องระวังเรื่องโควิดนะคะ แต่ SUPstationThailand ไม่เคยปิดเลยนะคะ เพราะว่าสถานที่ของเขาเนี่ยเป็นที่ค่อนข้างที่จะโปร่งนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นที่ที่ ไม่ใช่ที่แออัดอะเป็นที่แบบโปร่งๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาคนมาเล่น SUP board อะค่ะ ก็คือออกกลางแม่น้ำแบบนี้นะคะ ก็เลยไม่มีการเสี่ยงติดโควิดนะคะ แต่เวลาเล่นเสร็จแล้วเนี่ยก็อาจจะต้อง clean ร่างกาย clean มือนะคะ ด้วยแอลกอฮอล์เจลนิดนึงนะคะ ฟินมากเลยค่ะ วันนี้นะคะ วันที่ 1 มกราคมปี 64 นะคะ เป็นปีใหม่ วันแรกเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่นี่นะ เขามีกิจกรรมด้วย ก็คือ 6 โมงเช้าอะค่ะ เขาพาย SUP board 52 กิโลนะคะ ไปอยุธยา ซึ่งนี่เช้านี้นุ่นมา มาถึงที่นี่ 8 โมงเช้าก็ไม่ทันทริปนะคะ แล้วก็ตกข่าวด้วยว่าเขาไปอยุธยากันไม่อย่างนั้นนะคะ จะมาแต่เช้าเลยเนาะ เราก็เลยโดดเดี่ยวอยู่ตรงนี้นะคะ แต่เช้านี้รู้สึกจะมีเพื่อนอยู่ประมาณ 6-7 คนนะคะ กลุ่มหนึ่งมาพายที่นี่นะคะ เป็นผู้หญิงหมดเลยมั้ง ถึงแม้ว่าเราจะมาคนเดียวเราก็สามารถที่จะถ่ายรูปได้นะคะ <laughs> ขาตั้งพร้อมนะคะ โกโปรก็พร้อมนะคะ ล้างหอยแมงภู่แล้ว ซอยแล้ว หอยใหญ่ มันคืออะไรคะ มีปลาทอดด้วย ดิฉันหิวมากเลยอ่ะ มีเรือพ่อค้าด้วยอ่ะ ตอนนี้เรากำลังจะพายกลับนะคะ วิธีการเข้า station นะคะ คือการนั่งคุกเข่าพายเข้ามาอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่บอก ตรงนี้นะคะ รอรับตรงนี้ สนุกไหมคะ <laughs> วันนี้นะคะเป็นวันปีใหม่นะคะ ก็ทาง Substation Thailand ก็มีช่างภาพมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
พาย SUP board ด้วยถ่ายรูปด้วยยากไหมคะ
ก็ ไม่ยากครับฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้
แสดงว่าพี่เล่น SUP board บ่อยใช่ไหมคะ
ก็ตอนแรกเริ่มจากการมาเป็นช่างภาพก่อนครับแล้วก็
อ๋อ
ลองพายดูลองพาย
แล้วหนูจะติดตามรูปตัวเองได้ที่ไหนคะ
ในเพจ Substation Thailand ครับจะลงลิงก์ใน Dropbox ให้ดาวน์โหลด
โอเคคุณลุงคะหนูหิวแล้ว
เชิญเลยครับ
ที่นี่มีอาหารไหมคะ
มีครับมีครับเชิญเลยครับ
อยู่ตรงไหนคะ
นี่ครับห้องกระจกแอร์ข้างหน้านี่เลยครับข้างต้นไม้
อ๋อ ตรงนู้นนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่นี่นะคะ พาย SUP board เหนื่อยๆนะคะ ก็มีอาหารด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้ ครั้งสุดท้ายที่เรามาเล่นที่นี่ก็คือเมื่อต้นปีแล้วนะคะ รู้สึกว่าตั้งแต่โควิดเนี่ยทำให้เราห่างหายจากที่นี่มาก และครัวนี่รู้สึกว่าเพิ่งจะมีเหมือนกันนะคะ หอมมากหิวด้วย มาตามกลิ่นนะคะ เดี๋ยวนะจ๊ะ ส่วนใหญ่วันนี้เขาสั่งอะไรกันนะคะ
วันนี้มีเป็นตอนนี้คอหมูบดค่ะจะเป็นสามชั้นค่ะทอดเกลือค่ะ
สามชั้น เมื่อกี้นะคะ เราเห็นพี่ช่างภาพ ทาน อะไรนะ เอ๊ะตะกี้เราสั่งอะไรวะ เบคอนเนาะเบคอนอบเบคอนทอดเกลือ หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละเมนูหมูนะคะ เมนูหมูทอดนี่แหละ แล้วก็สั่งน้ำ ปทุมโซดาปทุมนี่คือดอกบัวนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดู ว่ารสชาติเป็นยังไงนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ นั่งพักตามอัธยาศัยก่อนนะคะ
2 ขวด 3 ขวดได้จะกินหมดก็เอา ยังไม่กลัว
นี่น้ำปทุมโซดานะคะมาแล้ว อุ๊ย
มีแล้วครับ
เราก็มีแล้วค่ะประกันโควิดเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็ได้แก่เวลา อันสมควรแล้วนะคะ <laughs> กลับบ้าน พาย SUP board 2 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ กินข้าวที่นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารที่นี่อร่อยดีนะ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์แป๊บนึงนะคะ ตอนนี้นะคะ เล่น SUP board 2 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้วสิ ปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ คิดอะไรก็ขอให้สมหวังนะคะ ใครไม่มีแฟนก็ขอให้มีแฟนนะคะ <laughs> อย่าลืมดูแลสุขภาพให้มากๆเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ แล้วก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าที่นี่นะคะ ตอนช่วงโควิดเมื่อต้นปีที่แล้วนะคะ เขาก็ไม่ได้มีการปิดอะไรนะคะ เพราะว่าสถานที่ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโปร่งนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่คนที่มาเล่น SUP board ที่นี่เขาก็จะพายบอร์ดไปกลางแม่น้ำนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างปลอดภัยนะคะ แต่ว่า เราก็อย่าชะล่าใจนะคะ พอขึ้นมาจากแม่น้ำแล้วเนี่ยเราก็ต้อง clean ทำความสะอาดมือนะคะ ซึ่งเมื่อกี้นุ่นก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่อยู่ชมคลิปจนจบนะคะ บ๊ายบายค่ะ